เป็นไงจ๊ะ ไหวไหมครับ
ไม่มีแรงพูดเลยค่ะตอนนี้
ไม่เป็นไรครับค่อยๆครับ ใจเย็นๆ
ค่อยๆค่อยๆย่อง
ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับลงมารับแล้วครับ อีกหน่อยเดียวครับพ้นครับเป็นทางลาดครับ
เจอแล้วเหรอ
ยังไม่เจอหินตั้งครับเจอแต่ทางลาดครับ
โอ้โห สุดยอด ฮ่า อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนขึ้นกิ่วแม่ตาล คะ
เอารีบเดิน
ปั่นเหรอคะ พอกับเสียจ้อน ไม่ไหวค่ะเดี๋ยวดู
โอ้มากกว่าเสียจ้อนอีกตรงเนี้ย
เนาะ
มันทำไมไม่ขึ้นวะ
ความชันเท่าไหร่
ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ไม่เดิน
อ่ะ เรื่องนี้ไปสิ
แล้วคุ้มแล้ว
เขาถ่ายรูปมุมนั้นไปที่วัดเห็นวัดอยู่
ก้อนไหนเนี่ย
เนี่ยคนเนี้ย
ก้อนต่ำเลยเหรอ
นี่นี่นี่
ไหน อ๋อนี่ก้อนต่ำ มันไม่ใช่ก้อนบนนู่น
น่าจะเดินไป
ไม่เป็นไรเราได้มาแล้วเราก็ไปกินอาหารเสร็จค่อยลง นั่นน่ะเห็นดูนั่นน่ะ ไม่หลายก้อนแต่มันตั้งอยู่ก้อนเดียว
ใช่ที่ไหน
ใช่หน้าผานั้น
ทางวัดไหน
ก็ทางที่เราไปก็ทางเดิมไง
ใช่เหรอพี่นเริง
มันมาโหนี่ได้เหรอ
ไม่ได้คนละฝั่งกัน
เนี่ยครับผาดำๆอ่ะ
นู่นผาฝั่งนู้นนู่นผานู่น
ไม่ใช่ผานี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นั่นหินตั้งอยู่ตรงนั้นนั่น
เนี่ย เนี่ยดูตรงยอดไม้น่ะเห็นไหม เนี่ยก้อนดำๆน่ะ
พักนี้ก่อนพี่ตู เดี๋ยวมันน้ำพัง
ลอยลอย
ลอยละ ไปลง
ข้างไหนดีคะเนี่ย
เอาละเริ่มเริ่มมันเทิงแล้ว ปั่นเข้าปากกู เฮ้ยโอ้ยชนตา
อะไรอ่ะ
เรื่องขาย
อะไร
ตามอยู่ชนตา โอ้ย ได้กอดกากล้วยเลย
หยกหายงับเลย
ของหิน
ดูซ้ายด้วยหยกเลย โอ้ย
อาจู
จุงก็จุงไป เอาที่ปลอดภัยนะหยกนะ
โอ้ หลากหลายเส้นทาง
เขาเรียกรสชาติ
บนเส้นทางแห่งความฝัน
นี่
อ่านั่นเลยได้ขอลูกทุ่งแล้วก็เลย
ลูกทุ่งหรือเปล่าเนี่ย
ว้าว จริงเหรอคะ เท้าก็คือไม่มีความกรอบใดๆ
ให้เบรกหน้าช่วยครับ ขึ้นให้เบรกช่วย เริ่ม
ไป
ถ่ายรูป
ถ่ายอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ป๊อกพี่ป๊อก เอ้าล้อหลังยก
ถ้าไม่ไหวแบกเดินนะ
ไหวไหมนั่นเลย
ไหว
โอ้ แม่เจ้า สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่
นี่
จะ
ยังมีอารมณ์อีก
ไม่ได้เลย
ชอบใจ ชอบใจ
ชอบใจ
ชอบใจพี่ดึงโอ้
นี่
ยโอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่
ยกบีมซีแล้วเว้ย
ไปเลย
โอ้โห
เนี่ยแม่เสือแม่เสือ
ยูซีไอเลยอะแม่เสือยก
เนี่ยเสือยู ซีไอ
โอ้
ยกบีม
ให้เป็นนี่เลยค่ะหัวหน้าเขาเรียกว่าอะไรคะ หัวหน้า หัวหน้า ท่านหัวหน้า นี่
ครั้งแรกเว้ยเห็นยก
ไปแล้วครับ
บี เอ็ม ซี เว้ย
เริ่มแล้วครับ
นี่
นี่ใจมุ่งมั่นจะไปดูหินตั้งให้ได้ครับ
ก็คือ
อันนี้ฝึกซ้อมครับ
สุดยอดค่ะ
ซ้อมเที่ยวนี้ถือว่า
โอ้
หนักเอาการสำหรับทหารใหม่
เออ
แต่สำหรับอย่างทหารเก่าอย่างคนแบกนั้นเขาช่ำชอง เท่มากครับท่านี้
แบกอาวุธ
เขาเรียกว่าแบกยานครับ นี่แหละครับรสชาติของสายป่า ถ้าใครรักสายป่าจริงๆ ก็ต้องอยู่รอด
หลักสูตรหลักสูตร
หลักสูตรครับถ้าผ่าน ถ้าผ่านนี่ไปได้ถ้าไม่เลิกก็ติดใจครับ
มีสองอย่างไม่บ้า
มีสองอย่าง
ก็เลิกไปเลย
ถ้าไม่ ถ้าไม่ไม่เลิกนะก็ต้องมาอีก ถ้าไม่มาอีกก็เลิกไปเลย มีสองอย่างครับสายป่า
มันก็จะบ้าต่อไป
แล้วก็จะบ้าต่อไป
เออ เป็นคนอะไรเนาะ
ไม่เป็นไรตามสบาย คนดีๆก็ไม่ทำกันหรอก
อยากจะบ้าบอคอแตก
ก็เดินตัวเปล่ายังพอทนแล้วนี่จูงจักรยานเข้ามาอีก
แหกคอกจากหลอกแจกแหลกเพราะอย่างนี้แหละ
เฮ้ย
พี่ดง พักก่อนโอ้ยังมีท่อ พี อี ลากเข้ามาอีกนั่นเลย
เต็มไปเลย
ท่อสองเส้นด้วย
การละครั้งหนึ่ง
เออ เออ
ฮะ มาได้เหรอ ชอบใจ
เขาบอกเขาก็บอกแล้วชาวบ้านอ่ะ
ก็
รถไปไม่ได้
เอาที่หาได้อยู่
ต้องคนเดิน
เดี๋ยวนะคะ เออ
เป็นไงยก
สุดยอดค่ะ ขากลับก็คือยังไงก่อน
ก็มาอย่างเก่านี่แหละ
จะมีเรี่ยวแรงไหม
ไปไม่ถึงเลยขากลับละ
ยังไปไม่ถึงเลยจะมาเพิ่งไปคิดถึงขากลับ อาจจะได้นอนค้างคืนที่นี่ก็ได้
รองเท้า รองเท้ายังไม่ล้างเลย
โห สวยจัง
เห็นไหมล่ะเห็นสวยก็หายเหนื่อยละ เสือดุงยังจะบ้าบอคอแตกแหกคอกมาคนเดียว
โห
อุ้ยมันคนละก้อนนี่นะ
คนเดียวกัน
ร้อนอาทิตย์
ที่เราเห็นนะก้อนนู้นเมื่อกี้เนี่ย
เออ แล้วเรื่องนี้แกก้อนไหนอ่ะ
จะไปถึงได้ไง
ก็ทางก็อ้อมไปงี้แหละ ก้อนนั่นแหละแต่มันข้ามร่องเขาเนี่ย
หรือมันมองต่างมุม
ผู้หรือปืน
ได้ครับได้ได้
มันไปไม่ได้อะ
ฝั่งนู้นนั่นน่ะบ้านนาโรงเรียนไอ้จปรเขาซ้อมยิงจปรซ้อมยิงกัน
ขอรายงานเหรอ
โอ้ what's up man yo
ยกเป็นไงยก
แบกท่าไหนคะเนี่ย
แบกเบาะ
เฮ้ย แบกไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นไม่ทำไมจุงไปเอา
อ่ะ ได้
โอ้โห เอาน้องใหม่มาเที่ยวนี้คุ้มมาก จบเลยนะเนี่ยหลักสูตรถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เลย
หลายหมื่น
ใช่
เออ อีกด้านหนึ่งนะขึ้นไม่ได้
แล้วจัดโยนข้างทางแล้วค่อยมาเอาที่หลังเนาะ
ไม่เอาเออ
อยู่ที่นี่นะคะ
รถตั้งกี่คันเนี่ยรวมแล้วไม่รู้กี่แสน
เอาเบาะเอี่ยว
อ่า
เบาะเอี่ยวหลัง เอ้ยไหล
ดูดู
อ่ะ
ได้ไหมยกได้ไหม
ดูผู้ฟัน ทำให้ดู
ยก
ทหารแบกปูน
ยกต้องเอาเอาบ่าใส่ข้างไหนอะ
เนี่ยค่ะ
อยากข้างไหนก็มาข้างไหนนั่นแหละ
ยกถนัดข้างไหน
ถูกต้อง
เฮ้ยครบสูตรเลยถ่ายรูป
ไปแล้วครับทหาร
เต็มเลย
เดี๋ยวนะคะ ไม่คุ้นตรงนี้ค่ะ
อามต้องอยู่บนบ่าไม่งั้นมันเจ็บเอง
ตามไม่อยู่บนดา
ห้าห้าหละถูกต้อง
อย่าไปเอาหัวงอนมันจิก
เออต้องไปให้ได้
โอ้ยโอ้ยเซเซพ่อพ่อ
พ่อพ่อ
เออพ่อพ่อ
เรียกพ่อเรียกพ่อ
เออ
พ่อพ่อช่วยด้วย
ดีแล้วพ่อล่ะ
เดี๋ยวพี่ดุงว่าไงเนี่ย
แต่ดุงก็ไม่ว่าไง
นู่นต้องอ้อมไปนู่นน่ะ
ไปไปยก
นี่คือวาสนา
อ้อมขึ้นบนก็ต้องลงล่างแต่ว่าเลาะเลาะ
นี่คือวาสนา
อุดงกล้วยเยอะมาก
เขาเดินเทลแต่เรา จูงเทล เราจูงเทล รับรอง แต่ดุงมาเที่ยวนี้แล้วไม่มาอีกหรอก
วันอาทิตย์มาอีกไหมคะ
ฝันไปเถอะ
มาถ้ามาก็น่าจะแบบว่าหาที่จอดรถข้างล่าง
เรื่องอะไร จะมาทำไมมาแล้วอ่ะ
ไม่ได้เอาจักรยานมาแล้วใช่ไหมคะ
ต้องหลอกขาโหดมาจูงรถหน่อยเนาะ
ใช่ต้องหลอกให้เขามา บอกตามทางไปเรื่อยๆ ตามท่อน้ำ
เอาไง
อะไรครับ
บ้านเขาไหนเอ่ย
พี่ดุง ไปตำส้มแล้ว
ฮะ
มะละกอมะละกอ
แล้วก็
ว่าธรรมชาติไม่ยาก
ถ้าไม่หนักอะเข้าไป
เฮ้ย ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ เนี่ยผมเห็นท่อน้ำไปอยู่เนี่ย มันหลบตรงนี้เฉยๆเนี่ยจริงๆมันไปเนี่ย ทาง
โอ้ย
จริงๆมันไปข้างล่างเลยนะ ทีนี้ตรงนี้มันย้อยทับเนี่ย
โอ้โห แรงหมด เดี๋ยวนะครับ
เลี้ยงส้มก่อนนะเธออย่าเลี้ยงปลายเท้า
เหยียบลงไปเลยไม่ได้เหรอคะ
เหยียบไปเลย
มาทางนี้ เออ
เสียงน้ำหยดลงหิน
มาทางนี้ดินี่
เหยียบไปได้ มันก็มันร้อน
มา
เว้ย
ติดน้ำเอาใส่กระเป๋าหลังก่อน มาเร็ว
ทำไปใส่กระเป๋าให้หน่อย
เอากระเป๋าหลังเธอไงสามกระเป๋าเป๋าไง
เขาใส่ให้หน่อย
โอ้โหคน
ยังจะดุอีก
คนมันขึ้นไม่รอดอยู่ จับข้างก็ได้เออ
ผลจะขึ้นมารอดจะเอาจักรยานมา
ปัญหาบอกเมื่อกี้ลุงบอกเมื่อกี้จะเอาจักรยาน
ก็แบกไง เนี่ยครับ ความมานะ ตั้งใจ จะไปให้ถึง ดูครับ
มันจะหมดแรงแล้วตะกี้นี่
ไป
เหยียบได้เหยียบได้
เหยียบหินไม่ได้เหยียบได้ เสียงใคร
มีข้างบนอีกก้อนเล็กอ่ะ
มาเข้ามานี่มาใกล้ๆนี่มาตรงตรงนี้
หนูเห็นไหม
เห็นหมดเห็น
ไปโยก
เข้ามาอีกเข้ามานี่
เอาก้อนไหนดี
เนี่ยไปนู่นเลย
มาอยู่ตอนนี้
ก้อนนี้ได้ไหมคะ
ได้หมดเข้ามาใกล้
ได้
เออเนี่ยอยู่นี่ได้หมดแล้วหนูเข้ามาอีก
โอเค เธอเข้ามาอีก
มันจะเล็กไป
นั่ง จะได้ไม่บัง
ก็อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็เหมือนไหว้ก้อนหิน อยู่ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยตรงนี้ก็เห็นถอยไปนี่ก็ได้เห็น
โอ๊ยเจ็บ
อ้าวแล้วหนึ่ง แล้วหนึ่ง
ถัดกัน
อันนี้คือวิดีโอใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับผมเอยินดีไม่มีปัญหา
เอาเอา
ครับสวัสดีครับ
เอา เอา เอา
เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ
เออ
เอา
เออ
เอาเอา
ไม่มีแล้ว
เย้
เย้
ลงสองรอบครับลงสองรอบ
เย้ กว่าจะตามหากันเจอ
เอ๊
อ้าว
ก็คือไม่รู้ขึ้นไปไหนก่อน
ไม่ไม่หิวกันเลยนะ
หิวค่ะ
หลงสองรอบ
หลงสองรอบ
ล้านแปดนะคะไม่ใช่ร้อยแปด
มากันไม่ได้ง่ายๆ
ถ้าเขาไม่ตามออก
ถ้าเขาไม่ตามเนี่ยไม่รู้จะออกนั่นแหละจปร
ใช่ เจอคุณลุงเทวดา
ถ้า
ช่วย
ดู
ยกมา
ชีวิตเรา
พานป่า
ยกหันมา ไปที่ป๊อปกันแล้วนะตรงนี้เออคิงก้อนเนี้ยนั่นแหละก้อนนั้นแหละ
ตอนนี้นะคะ
ก้อนที่ป๊อปเหยียบอะได้โฟกัสดี
เย
เดี๋ยว้ นะ
คิดถึงเสือจอย คิดถึงเสือ่ปุ๊
นี
แล้วก็คิดถึงเสือภูแต๋
นี่
เดี๋ยว
ว
เย
แป๊บนึง
นะค้ะ
เรียกเสือคนใหม่มาด้วยสิ
แล้วก็เสือ
เสือใหม่เสือที่จะเข้าวงการ
เสือโยกค่ะเสือโยก
เสือแตนเสือต้องตี
รออยู่นะคะ
รีบๆมาเข้ากลุ่มนะคะ เสือสองตัวหลัง
รออยู่นะคะ
นี่ โอ้โห สุดยอดมากครับถึงจะลำบากแต่ก็พอมาเห็นหินปุ๊บก็
หายเหนื่อยค่ะ
หายเหนื่อย
ใช่
ไม่
มีกำลังใจ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หวังว่า
ขาแทบจะไม่ไหว
หวังว่าคงจะอยู่กับสายป่าต่อไปแบบนานๆนะ
เย
เย้้
เย้
อ้าวโอเค
เบรกหลังเยอะเบรกหน้าประคองช่วย เบรกหลังเยอะเบรกหน้าด้วยนะโยก ดูลายด้วย โยกถ้าไม่ไหวลงนะจอดก่อนที่มันจะนี้ โยกเบาๆโยกโยกเบรกไว้หน้า โยกเบรกหน้าช่วยด้วย ไม่ไหวลงดีกว่าโยก เสียวเมื่อกี้กลัวล้มกัน ไม่กลัวมันเป๋หลังแล้วไงหน้าเอาไม่อยู่ อีกอย่างมือใหม่ด้วยอย่างป๊อปนะไม่ต้องห่วงเขาไปอยู่แล้วเขาเคย
เนี่ยตรงเนี้ยยากเนี่ยตรงเนี้ย
มันต้องกำหน้าช่วยด้วยนะหยก ฮะ
ค่ะ
ล้มเหรอ
นี่ก็
เจ็บป่ะนะ เป็นไรป่ะนะ เนี่ยมันทางมันอันตราย
ไม่แขนหลุดไม่ได้หรอ
เออถ้าแขนไม่ได้ยิ่งไม่ได้อย่าเลย เนี่ยมันหินตรงนี้มันลอยด้วยไง ลงร่องไหน ไม่มันรถมันนี่ด้วยทางมันลื่นไงมันหินมันลอยด้วยไง มันอะไรเยอะไหมนะ
โดนหินไหม
คุณ
ฮะ
กระแทก
เอาเอาตรงไหนลงนะเอาตรงไหนลงลงข้างหรือลงตรง
กระแทกปากกับหน้า
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรไหนดูหน้าดิ
หลอกนะ
ลอง
บอกว่าอันตรายอ่ะ
ถ่ายรูปเขากลัวถ่ายรูปเขากลัวไม่มี
มันเบรกไม่ได้
เออมันอันตรายมากกว่าทำหินมันลอยขาเป็นไรไหม
รูป
มาก
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ ตกได้ไหม
ตรงนี้
อ่าแม่เขาถ่ายรูปเองเลย
ว่าไงลูก
โอ้โห
แค่พี่ป๊อปกล้าปั่นลงมาคือสุด
ครับ
ก็เหมือนเขาเคยปั่นไงแต่มันก็
เหรอ
เพราะตำราเสือตู้
ไม่อยากให้เสี่ยง
ต้องถกบน
ใจมาก
โอเค เสื้อขาดเลย
เนี่ยคุมไม่อยู่ตรงเนี้ย
อืมนี่ลงแรงมาหน่อยเนี่ย
มันยากมาก
ก็บอกมันอันยากตรงเนี้ยทางมันหินมันลอย
หนูพยายามจะเบรกแล้วหนูเบรกไม่ได้
ไม่ร้อนไหม
นี่แหละเหมือนหยกเมื่อกี้น่ะ กูเอาไม่อยู่เหมือนกันเมื่อกี้น่ะหยกก็เป๋ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋
มันมันเบรกไม่อยู่
แล้วมันมันผัดออกลายนอกเลย
มันปัดออกล่องแล้วก็
แล้วลุงก็บอกให้หยกอ่ะขาคู่ขนานเอาเอาน้ำหนักไว้ข้างหลัง
เป็นแผลไหม
เอาหลังก็จริงแต่มันลื่นไงมันลาเบรก
ถลอกถลอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเจ็บ
แล้วมันไม่อยู่
ถลอกนิดๆไม่เป็นไรมาก
ตรงนี้ รถไปหยุดอยู่ตรงโน้น
ไป
มันจะน่าเกลียดเป็นแผลเป็นไหมอะ
เนี่ยแกมานี่แกไปเป๋ร่องเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็นไป
ถ่ายดิ
แต่ร่างกายหยก
เดี๋ยวค่อยถ่ายฝนตกแล้วแม่
ไม่ไปถ่ายดิ
มาถ่ายเขาหน่อย
โอ้
มันเป็นแผลเป็นไหม
เอาถ่ายกันเนี่ยไม่เป็น
โหดจริงๆ ยังจะสร้างภาพอีก
เปรี้ยวมากพี่โป๊
ไม่ตะกี้ถ้ามันไม่ลงร่องมันก็ไม่เจ็บหรอก
บอก
อืมก็ได้แหละมันก็จะพลาดก็เพราะจริง
อ่ะไปไปไม่เป็นไรนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูไปหาที่หลบกัน
เป็นไรป่ะ เจ็บไหมเนี่ย รู้สึกไหมตอนนี้
กระแทกหน้าอกกับหน้าข้างหนูเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวไปพักที่ร้านไป
โอ้กระแทก แทกรถหรือว่าหินนะ
น่าจะกระแทก
หินค่ะนี่ไงคะเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
เนี่ยหนูทะ
ไม่หายไม่
หนูถลายนี่ไงที่มันหลุดเนี่ย
ก็รถมันไปไต่ขอบขึ้นมาเลย
รถไต่มานี่เป๋มานี่
อุ้ยหินด้วย
หน้าหนูโดนก่อนตรงเนี้ยคางหนูอะ
โอ้ยทางเป็นหน่อยเนี่ย
เฮ้ย
เสียโฉมไหมอะ
จก
ไม่เสียหรอกไม่เสียหรอก
จกยกยาทำหน้างั้นดิ
เนี่ยเป็นหน่อยลองจี้ดิตรงเนี้ยเจ็บๆตรงไหนฝังเออนั่นแหละ
แค่พี่ป๊อปปั่นลงมาหยกก็
มันจะเป็นแผลไหม
สุดยอดแล้วนะคะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
อะ
แซงผมมาเหรอผมบอกเฮ้ยเบรก
เลิศมาก
มันเบรกไม่อยู่
ก็เนี่ยหยกทีแรกตอนลงเห็นหยกกลัวเอาไม่อยู่จะตายบอก
มีไม้ไหมครับมีไม้ไหม
ฮะ
รถมีไม้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ตะกี้ท่านหักมาทางนี้น่าจะไม่เป็นไรนี่ไงเสื้อขาดเลย
ไปไป ช่างมันช่างมันไปไป
ผ่านตรงนั้นมาคือแบบสุดปัง
ไปพี่ดุงไป
นั่นแหละบอกว่ามันอันตราย
ลงคนนี้ก่อน
ยากมาก
เห็นมันลอย
อุ้ยมดแดง
เออแท็กซี่รออยู่
ว่าหน้าตรงหน้าตรง
หน้าตึง
แล้วเป็นแผลนิดเดียวไปถลอกถลอกไป
ไม่เป็นไรไม่เสียโฉมหรอก
สวยมันเดิมจ้ะ
ไม่ถลอกหรอก
พี่กิเลอยู่
นิด นิดเดียว
รถนักรบอย่างนี้แหละ
ทีหลังต้องเอาหมวกมีกาดหน้าด้วย <laughs> มีกาดค้างอ่ะ
หมวกมอเตอร์คอร์ส
เออ
หมวกดาว
มีรัดค้างมีกาดค้าง
ลงได้แล้วมั้งตรงเนี้ย อ่ะพี่ลุงเป็นไร
รอตั้งครับอ่ะ ยกเวลาเนี่ยกำเบรกข้างหน้านะกำเบรกขวาไว้ค้างไว้แล้วข้างข้างซ้ายเนี่ยกำได้แต่ว่าอย่าไปกำแน่นค่อยๆอ่าขวาได้กำแน่นกว่าข้างหลังข้างซ้ายหน่อย
แต่ขวาคือเรา เรา เรากำไปหมดยังไงเราก็ไม่ไม่เป็นไร
ขวาเนี่ยมันจะไถถ้ากำหมดอ่ะเนี่ย ล้อหลังมันจะตายอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป๋
อ๋ออย่าขวาล่ะคะขวากำหมด
อ่าขวาข้างหลังล้อหลัง ข้างซ้ายล้อหน้าเรากำได้ช่วยได้เฉยๆถ้ากำมากก็กระดกงี้แหละ
แต่ขวาคือกำได้ตลอดใช่ไหม
ขวากำด้วยกำแรงกว่าข้างซ้าย
อ๋อ
แต่มีน้ำให้เด็กอยู่เลยนะ
ข้างซ้ายเนี่ยช่วย
ต้องเลียรอบรอบรอบนี้ด้วยนะ
อืมต้องเลียดูรอบมันด้วยว่ามันไปขนาดไหน
เด็กกับราคาไม่เหมือน
แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยมันจะถึงหินอย่างเงี้ยถ้าเรายังไม่ปล่อยเบรกหน้านะมันจะทิ่มแล้วมันจะ
ไปได้เลย
ตีกา